สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาโทนนิ่งกระชับแขนให้สวยกันค่ะแจรู้นะคะว่าเพื่อนๆมีอาการเบื่อต้นแขนใหญ่นะคะไม่ว่าจะใส่เสื้อตัวไหนเนี่ยก็ไม่มั่นใจแล้วก็อาจจะต้องเอาพวกเสื้อผ้าสายเดี่ยวหรือว่าเสื้อผ้าแขนกุดนะคะซุกเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าค่ะไม่กล้าโชว์แขนล่ำๆกับใครนะคะจะหยิบมาทีไรก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจทุกทีวันนี้นะคะแจเอาใจสาวๆที่มีปัญหาเรื่องต้นแขนแล้วก็วันนี้จะพามากระชับกันค่ะสามารถที่จะลดต้นแขนที่หย่อนยานเนี่ยให้กระชับได้ด้วยการใช้ดัมเบลคู่เดียวเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆยังไม่มีดัมเบลใช้เป็นขวดน้ำนะคะเป็นขวดใหญ่2ขวดใส่น้ำจนเต็มแทนก็ยังได้เลยค่ะวันนี้นะคะถ้าออกกำลังกายของเราเนี่ยไม่ได้ยากจนเกินไปค่ะแล้วก็วันนี้จะไม่มีกระโดดด้วยค่ะแล้วก็เป็นท่ายืนล้วนด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะเล่นแล้วก็กระชับกันในเวลาไม่ถึง20นาทีค่ะปัญหาต้นแขนใหญ่ต้นแขนล่ำนะคะอาการท้องแขนหย่อนยานเนี่ยก็จะหายไปเลยค่ะถ้าเพื่อนๆทำอย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับการเล่นเวทเทรนนิ่งทั่วร่างกายนะคะแล้วก็คุมอาหารและคาร์ดิโอค่ะรับรองว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีต้นแขนที่กระชับฟิตแล้วก็ firm ในคราวเดียวกันแน่ๆค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆ warm up ไปกับแจตรงนี้ก่อนนะคะการ warm up นะคะทุกๆครั้งค่ะก็จะทำให้เราเนี่ยมีกล้ามเนื้ออุณหภูมินะคะที่ ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็เพื่อนๆก็จะไม่บาดเจ็บแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยก็จะพร้อมในการเล่นด้วยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว warm up ตรงนี้ไปกับแจเลยค่ะเพื่อนๆเปิดปิดนะคะแล้วก็หมุนแขนไปเรื่อยๆเลยนะคะทำแบบนี้ไปค่ะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เลยนะคะให้แขนของเราเนี่ยได้เหยียดออกนะคะใครที่เล่นในตอนเช้าเนี่ยจะรู้สึกว่าอาการตรงนี้เนี่ยจะตึงเป็นพิเศษเพื่อนๆสามารถทำในเวลาที่ นานกว่าที่จะทำได้นะคะสามารถที่จะ pause แล้วก็ทำ warm up จนเรารู้สึกว่าอุณหภูมิของเราเนี่ยในร่างกายค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นมาเริ่มมีเหงื่อซึมๆนะคะเพื่อนๆก็พร้อมที่จะไปเล่น เซตแรกกับแจแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อนๆการออกกำลังกายของเรานะคะจะแบ่งออกเป็น circuit ค่ะเพื่อนๆใน circuit แรกเนี่ยจะมีให้ทั้งหมดนะคะ4ท่าค่ะแล้วเราก็จะเล่นนะคะในแต่ละท่าเนี่ย40วินาทีแล้วก็พัก20วินาทีค่ะเพื่อนๆรับรองว่าวันนี้เนี่ย burning นะคะใน circuit แรก4ท่าแล้วก็ repeat นะคะใน circuit แล้วก็ repeat อีก2รอบค่ะเพื่อนๆในท่าแรก bicep curl นะคะให้เพื่อนๆเนี่ยยืนกางขาเท่ากับประมาณความกว้างของไหล่เลยค่ะเพื่อนๆถือดัมเบลไว้ค่ะสามารถที่จะเริ่มจากดัมเบลที่มีน้ำหนักเบาก่อนได้นะคะจะถือนะคะข้างละ5ปอนด์ค่ะถ้าเพื่อนๆไม่ไหวนะคะสามารถที่จะใช้ดัมเบลที่มีขนาดเบากว่านี้ได้นะแขนเนี่ยทิ้งลงมาเลยค่ะแนบลำตัวไว้ยกดัมเบลขึ้นมาด้านข้างลำตัวนะคะโดยที่พยายามให้ท่อนแขนเนี่ยด้านบนเนี่ยยังแนบชิดกับลำตัวไว้ค่ะเพื่อนๆให้เหยียดแขนทั้งสองไปข้างหน้าในลักษณะที่เราเนี่ยคว่ำมือลงนะคะทำแบบนี้จนครบเวลาเลยนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราจะสลับมาเป็นท่า alternate hammer curl กันบ้างค่ะ ใช้ดัมเบลนะคะ ถือไว้เลย ในท่า alternate hammer curl นะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเนี่ยถือดัมเบลในลักษณะที่หันฝ่ามือนะคะ เข้ามาหาลำตัวค่ะเพื่อนๆ ลักษณะของการเล่น hammer curl นะคะ ก็ยังได้เป็นการกระชับที่ตัวต้นแขนนะคะ แต่ว่าเราจะยืนนะคะ โดยที่ให้ดัมเบลเนี่ยพยายามแนบด้านข้างไว้ แล้วก็ดันดัมเบลขึ้นมาหงายมือขึ้นมา แล้วก็ให้แขนเนี่ยพยายามยังแนบกับลำตัวไว้ ค่อยๆผ่อนมือลงมาค่ะ ค่อยๆทำนะคะ อย่ารีบนะคะทำแบบสลับกันไปแบบนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปเริ่มท่าถัดไปกันแล้วค่ะ สำหรับท่าต่อไปนะคะเพื่อนๆ เราจะจับเป็น reverse grip บ้างค่ะ การจับ reverse grip นะคะ ก็เป็นการจับแบบคว่ำมือนะคะ พร้อมกันไหมคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆหายใจเข้าค่ะเพื่อนๆแล้วก็ออกแรงเกร็งที่กล้ามเนื้อหน้าแขนนะคะ เพื่อยกดัมเบลขึ้นมาเลยค่ะ การขยับนะคะจะให้เพื่อนๆขยับพยายามขยับน้อยที่สุดนะคะ ขยับเฉพาะแขนท่อนปลายนะคะ ต้นแขนเนี่ยพยายามขยับน้อยที่สุดเลย หรือไม่ขยับได้ยิ่งดีนะคะ ปล่อยลมหายใจออกจนสุดเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆลดตัวดัมเบลนะคะลงมาค่ะ แล้วก็ทำสลับไปแบบนี้ค่ะ ทำสลับซ้ายสลับขวาไปเรื่อยๆเลยค่ะ ท่านี้เนี่ยจะได้เป็นการฝึกหน้าแขนนะคะ ที่ดีท่าหนึ่งเลย เยี่ยมไปเลยค่ะเพื่อนๆ เราไปถึงท่าที่ 4 กันแล้วนะคะ ท่านี้อีกท่าหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป finisher แล้วก็จะจบใน circuit แรกแล้วค่ะ เตรียมพร้อมนะคะเพื่อนๆ ท่านี้นะคะเป็นการฝึกนะคะในส่วนที่ได้ทั้งอกแล้วก็ได้ตัวที่แขนด้วยค่ะ เราจะจับดัมเบลนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราจะยืนนะคะ แล้วก็ให้ตัวดัมเบลของเรานะคะพาดนะคะ ไปตรงข้ามกับตัวอกของเราอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นการ cross over ไปแบบนี้เลยค่ะ ยืนแล้วก็เอาตัวแขนของเรานะคะ ดึงนะคะ แล้วก็ลากไปฝั่งตรงข้ามกับเพื่อนๆยกขึ้นมา แล้วก็ยกลงค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆต่อท่าถัดไปกับแจเลยนะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 30 วิค่ะ แจขอเป็นการ pause นะคะ หรือว่าขึ้นลงนะคะเล็กๆค่ะเพื่อนๆ เป็นการทำ bicep curl แล้วก็ pulse ขึ้นไม่ต้องสุดนะคะ ขึ้นนิดแล้วปล่อยลง ขึ้นนิดแล้วปล่อยลงค่ะ จะอยากให้ใช้จังหวะนะคะ pulse เล็กๆแบบนี้ค่ะ ย้ำเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ขยับเฉพาะตรงแขนท่อนปลายนะคะ ต้นแขนเนี่ยแนบกับเอว แนบกับลำตัวไว้ นิดเดียวค่ะเพื่อนๆ ขอ 30 วิตรงนี้ ครบแล้วนะคะ เยี่ยมไปเลย แล้วเดี๋ยวเราไปต่อเซตถัดไปกันนะคะเพื่อนๆ เรา repeat ท่าเมื่อกี้นะคะ ที่เราเล่นตั้งแต่ท่าแรกนะคะ เราจะ repeat ในรอบที่ 2 กันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับการ repeat รอบที่ 2 นะคะเพื่อนๆ จะอยากให้เพื่อนๆ เพิ่ม intensity ขึ้นมาค่ะ เติมน้ำหนักขึ้นมา แล้วก็ challenge ตัวเองนะคะว่าจะทำไปพร้อมๆกับแจในวันนี้เนี่ย 40 วินาทีทำยังไงนะคะ ให้ใช้น้ำหนักที่มากขึ้น แล้วก็ยังสามารถรักษาฟอร์มอยู่ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวนะคะ หรือไม่มีอุปกรณ์ พยายามทำนะคะจำนวนครั้งให้มากขึ้นค่ะ มีการ challenge ตัวเองว่าภายในเวลาที่กำหนดเนี่ย เราทำให้จำนวนครั้งมากขึ้นทำไวๆ ก็จะได้คาร์ดิโอมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็จะรู้สึกว่า burn มากขึ้นในเวลาที่เท่าเดิมค่ะ ทำไปพร้อมๆกันกับแจแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ออกแรงต้านไว้นะคะ ดันขึ้นมา หายใจเข้านะคะ ตอนดันขึ้นแล้วก็ค่อยๆปล่อยลงต้านไว้หายใจออกนะ เราไปซ้ำนะคะในเซตถัดไปนะคะ เป็นท่า hammer curl เหมือนกันนะคะ เป็นการ alternate นะเพื่อนๆ ก็ใช้ดัมเบลนะคะของแจนะคะในเซต2เนี่ยขยับขึ้นมาเป็น 10 ปอนด์นะคะ 1 คู่ค่ะ แล้วเราลุยต่อกันไปเลยนะคะเพื่อนๆ ในสำหรับเซตที่2นะรักษาฟอร์มให้ดีที่สุดเลย
When we were so young, I could never see forever. We'd go midnight driving down that lane, pretending the whole world was lame.
Why do we need the thrill to be happy? Popping pills to feel the love now, won't we? We'll go up, up. Eventually, what goes up must come down.
เป็นไงกันข้างบ้างคะเพื่อนๆยังไหวอยู่นะ pause ตรงนี้กับแจนนิดเดียวนะคะ นิดเดียว เดี๋ยวจะไปต่อเซตที่ 3 กันแล้วนะคะ วันนี้นะคะการออกกำลังกายของเรานะคะจะเน้นที่ตัวต้นแขนเป็นหลักเลยค่ะ เอาตัว curl นะคะ เป็นท่าที่เน้น isolate นะคะ ตัวกล้ามเนื้อต้นแขนนะคะ ให้กระชับ fit and firm ไปเลยค่ะ
Will the names re-engraved above the stairs? I'm wondering.
ในเซตที่ 3 นะคะเพื่อนๆ นอกจากจะใช้น้ำหนักที่มากขึ้นแล้วนะคะ จะ add up เวลาค่ะให้เป็น 50 วินาทีค่ะ เพื่อเป็นการให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเดิมเนี่ยยิ่งเหนื่อยล้ามากยิ่งขึ้นเลยค่ะ พยายามรักษาฟอร์มเอาไว้เพื่อนๆ แล้วก็ไม่โยกตัวนะคะ ตอนที่เราดันดัมเบลขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ ออกแรงตรงเฉพาะหน้าแขนนะคะ จะเป็นการใช้ต้นแขนของเรานะคะ ในการยกขึ้นยกลงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เวลาที่จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้แรงนะคะ แล้วก็ได้ใช้กล้ามเนื้อต้นแขนของเราเนี่ยให้มันเหนื่อยล้ามากยิ่งขึ้นนะคะ อยู่กับใจไปตรงนี้นะคะเพื่อนๆในเซตที่3เนี่ยลุยกันในเซตสุดท้ายนะคะ นิดเดียวนะคะ ขออีก3ท่าก็จะจบใน circuit นี้แล้วนะ เยี่ยมไปเลยค่ะเพื่อนๆ พักนะคะ 20 วิค่ะ ในระหว่างที่พักเนี่ยสามารถที่จะ stretching นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกว่ามีอาการตึงนะคะ หรือว่ามีอาการปวดเมื่อยนะคะ ในบริเวณต้นแขนนะคะ สามารถที่จะ stretching ได้ในระหว่างพักเลย แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นที่ alternate hammer curl กันนะคะสำหรับ alternate hammer curl ไปที่ 50 วิค่ะเพื่อนๆ ยกขึ้น ยกลงนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นพร้อมกันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นการยกซ้าย ยกขวา แล้วก็ เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ นิดเดียวอึบขึ้นมาค่ะเพื่อนๆฮึดสู้ไว้นะคะ อยากมีต้นแขนที่กระชับ อยากมีต้นแขนที่แข็งแรงนะคะ อยากมีกล้ามเนื้อที่กระชับนะคะ ไม่ย้วยไม่หย่อนไม่ยานค่ะ เล่นเวทเทรนนิ่งกับแจ๊สเซตนี้ไปเลยเพื่อนๆ แต่ขอนิดเดียวเรามาเกินครึ่งทางแล้วนะ เหลืออีกแค่3ท่าจะจบแล้วค่ะฮึบไปด้วยกันเลยนะคะ ยกขึ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลงค่ะ แล้วก็ไปด้วยกันเลยค่ะ พร้อมๆกันแบบนี้ ฮึบเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถัดไปค่ะ เราไปที่ตัว reverse grip alternate bicep curl ค่ะ ท่านี้เนี่ยสลับไปใช้ดัมเบลที่มีขนาดเบาได้นะคะ เพราะว่าท่านี้นะเป็นการจับแบบคว่ำมือนะ มันเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าฝืนใช้ดัมเบลที่มีขนาดหนักแล้วเรายังมีกล้ามเนื้อข้อมือหรือว่าแขนที่ยังไม่แข็งแรงนะคะ ก็จะบาดเจ็บได้ สลับมาใช้ตัวดัมเบลที่มีขนาดเบาได้เลยค่ะเพื่อนๆ จับแบบคว่ำมือแบบนี้นะคะ ข้อมือของเรานะคะ ก็จะได้ทำงานด้วยนะ ยกขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ทำไปกับใจแบบนี้นะ 50 วิค่ะ จะขอนิดเดียว จะจบแล้วค่ะ เซตนี้นะเพื่อนๆ เน้นที่แขนอย่างเดียวนะคะ กระชับเลยค่ะ สามารถที่จะเอาไปฝึกนะคะ ในโปรแกรมการเล่นเวทเทรนนิ่งหรือว่าโปรแกรมการออกกำลังกายของเพื่อนๆนะคะ ในแต่ละสัปดาห์ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะในเซตนี้เนี่ยจะเน้นทั้งหมด 4 ท่าหลักค่ะ เป็น 4 ท่าหลักที่เน้นเฉพาะตัวแขนค่ะ เฉพาะตัวไบเซปนะคะ กล้ามเนื้อต้นแขนของเราค่ะ อีกทั้งนะคะ เพื่อนๆยังได้เล่นในท่าที่ซ้ำ3รอบนะคะ ก็เป็นการที่จะตอกย้ำกลุ่มกล้ามเนื้อมัดนั้นๆนะคะ เพื่อนๆให้มีความเหนื่อยล้ามากยิ่งขึ้นค่ะ เล่นซ้ำไปได้เลยนะ ในสัปดาห์หนึ่งค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เหลืออีกท่าเดียวนะคะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะจบใน circuit นี้แล้ว ทำไปพร้อมๆกันก่อนนะ
Had so long ago for us when you swore your love on the underpass. Oh, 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 oh. Will the names re-engrave above the stairs? I'm wondering, do you still go there? Oh, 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 oh.
มาค่ะ เรามา pause กันนะคะเพื่อนๆ นิดเดียว ใช้ตัวดัมเบลที่มีขนาดหนักขึ้นมาได้นะ challenge กันค่ะเพื่อนๆ ถ้ามองด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าแจนะคะ ขยับเฉพาะแค่แขนท่อนปลายนะคะเพื่อนๆ ตัวเนี่ยพยายามนิ่งๆเอาไว้นะ แจรู้นะคะว่ามันเหนื่อยมันล้ามากๆ แต่ว่าสู้ไปด้วยกันก่อนนะเพื่อนๆ
Pretending the whole world was they.
โอเค จบแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอสุดท้ายปิดจบจริงๆค่ะเพื่อนๆ เรามา burn แคลอรี่ แล้วก็แขนให้ยิ่ง burn ให้ยิ่งรัวกันไปด้วยท่าวิดพื้นค่ะเพื่อนๆ ขอ push up นิดเดียวค่ะ มาค่ะ burn ต่อกันในท่าสุดท้ายเลยนะคะ ขอ 50 วินะเพื่อนๆ ทำเท่าที่ไหวนะคะ ใครไม่ไหวนะ เราก็สามารถวางเข่าลงมาได้ค่ะ ใช้ดัมเบลนะคะ แล้วก็เอาอกเนี่ยแตะนะคะที่ดัมเบลแล้วขึ้นค่ะเพื่อนๆ ออกแรงแตะถึงดัมเบลแล้วขึ้นนะคะ แตะเราขึ้น แตะเราขึ้นแบบนี้ ใครไม่ไหววางเข่าก่อนนะเพื่อนๆ ออกแรงดันตัวขึ้นมาค่ะ ใช้หน้าแขนดันขึ้นมาค่ะ ตามองที่พื้นไว้นะ โอเค ดันขึ้น อีกนิดเดียวนะคะ ตรงนี้อีก 15 วิค่ะ โอเค ทำช้าได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเริ่มหมดแรงแล้วนะเพื่อนๆ ปึ๊บ ขึ้นมาด้วยกันค่ะ ขอตรงนี้นิดเดียว 3 สุดท้าย โอเคค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะเพื่อนๆ เก่งมากเลยค่ะทุกคน จบไปแล้วนะคะกับวันนี้นะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ กับการเล่นดัมเบลเวทเทรนนิ่งนะคะ เน้นเฉพาะกล้ามเนื้อ biceps ค่ะเพื่อนๆ เป็นหลักๆเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆ cool down ไปกับแจก่อนนะ ยืดกล้ามเนื้อแขนนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อข้อมือด้วยนะคะ วันนี้เนี่ย 20 นาทีของเรานะคะ อาจจะมีเหงื่อซึมๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไหวสามารถคาร์ดิโอต่อได้นะคะ กดที่คลิปของแจนะคะ เพื่อไปคาร์ดิโอต่อได้เลยค่ะ หรือใครอยากจะเวทเทรนนิ่งนะคะ ในส่วนที่เป็นส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นขาหลังอกนะคะ สามารถเลือกใน playlist ของแจได้เลยนะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ แจฝากกดไลค์กด subscribe หรือว่าแชร์ให้เพื่อนด้วยนะคะ จะได้มีเพื่อนที่มาเป็น community ออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ แจจะมีทำคลิปนะคะให้เพื่อนๆทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ แล้วแจก็จะลงใน YouTube ของแจเป็นวันเสาร์ค่ะ ตอน1ทุ่มตรงค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะกด notification ไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปฟรีๆนะคะ ออกกำลังกายไปด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสุขภาพดีค่ะ บ๊ายบาย